โอ้สนุกจังเลยไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมานานแล้ว <laughs> สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเราวง POWER PAT นะฮะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้มาร่วมไลฟ์เล่นดนตรีการกุศลกับทางค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะ กับโครงการข้าวสาร Play to Share นะฮะ ก็รายได้นะครับที่ได้รับบริจาควันนี้ก็จะนำไปช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยเกี่ยวกับโควิด -19 นะฮะ เข้ามูลนิธิของพี่บุ๋มปนัดดา นะครับแล้วก็ไปช่วยทางเรือนจำด้วย นะฮะก็ก่อนอื่นนะครับผม ตามสไตล์วงโบราณนะฮะ ขอแนะนำสมาชิกในวงสักครั้งหนึ่งก่อนนะฮะว่าใครเป็นใครชื่ออะไรนะครับผม เริ่มจากมือกีตาร์นะครับผมทางขวามือนะครับ มือกีตาร์โซโล่ประจำวง POWER PAT นะครับ อาจารย์ฟ้าปัณวิทย์ครับ ขอเสียงให้อาจารย์ฟ้าหน่อยเลย ดูเก็บกดยังไงไม่รู้ไม่เล่นดนตรีนาน ทางซ้ายมือของผมนะครับผม มือเบสนะฮะ ผู้เพียบพร้อมไปด้วยแฟชั่น เป็นใครไปไม่ได้นะครับ เปลมครับผม Yeah Ice Ice Baby 90 จริงๆเลยคุณมา Ice Baby เลยนะ ต่อไปนะฮะด้านหลังของผมนะครับมือคีย์บอร์ดผู้ซึ่ง ไม่เคยแก่เอางี้ดีกว่าเป็นหนุ่มตลอดกาลนะครับผมป๋าเท็ดดี้นะครับ หรือว่าเท็ดดี้ไอเฟลเท็ดดี้โลโซเท็ดดี้โซคูเท็ดดี้พาวเวอร์แพท เท็ดดี้มัชลูม <laughs> มือกองน้องเล็กสุดท้องนะครับผมเจี๊ยบหมีภู ใครเป็นแฟนหนูเจี๊ยบนะฮะส่งเสียงดังเลยครับผม โอ้โห ส่วนผมเองนะครับก็ไม่ต้องแนะนำกันมากนะครับ Daddy Pat <laughs> ไม่เรียกตัวเอง Daddy นะแบบเขินๆกันนะ ก็ นะครับก็คงจะดูออกนะฮะว่าเก็บกดนะครับ <laughs> ไม่เล่นดนตรีด้วยกันนานแล้วก็คิดถึงแฟนๆด้วยวันนี้ดีใจมากที่ได้มาพบทุกคนแล้วก็ได้มาร่วมทำการกุศลนะฮะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยเราที่กำลังลำบากอยู่ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับบริจาคมาเยอะๆนะฮะได้บุญ นะครับได้บุญได้กุศลนะฮะอาจจะทำให้ คุณโชคดีในงวดหน้าก็ได้นะฮะ